สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานจะมาบอกเคล็ดลับการทอดไข่ชะอมยังไงให้ไม่อมน้ำมัน ไข่ชะอมกรอบนอกนุ่มใน เนื้อหนา และวิธีการทำให้ไข่ชะอมส่งกลิ่นหอมไป8บ้าน9บ้าน ทำง่ายแค่ใส่สิ่งนี้ มาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ นำชะอมมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนนะคะ เจ๊ปานเด็ดเรียบร้อยแล้วค่ะได้ชะอมแบบนี้แล้ว นำชะอมทั้งหมดมาหั่นเลยนะคะ ใช้มีดหั่นซอยให้เล็กลงนะคะ เพื่อเวลาทอดเนี่ยจะได้ทอดง่ายและส่งกลิ่นหอมด้วยค่ะ ชะอมเป็นผักกลิ่นฉุนค่ะ ทำวิธีนี้จะยิ่งส่งกลิ่นให้หอมขึ้นค่ะ และมาดูเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่จะทำให้ชะอมเวลาทอดไม่อมน้ำมันค่ะ สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ใส่แป้งทอดกรอบ แป้งมัน แป้งข้าวโพด แป้งข้าวเจ้า แป้งอะไรก็ได้นะคะ คลุกเคล้าแป้งให้เกาะใบชะอมให้มากที่สุดนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ แป้งจะเป็นตัวช่วยในการทอดให้ไข่ชะอมเนี่ยไม่อมน้ำมันค่ะ พร้อมที่จะเอาไข่ชะอมไปทอดแล้วนะคะ เจ๊ปานตอกไข่3ฟองค่ะ สำหรับชะอมกระทะนี้ ปรุงรสง่ายๆด้วยน้ำปลา ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ตีเครื่องปรุงทั้งหมด ไข่ และก็ใบชะอมให้คลุกเคล้าเข้ากันให้ทั่วเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะใส่น้ำมันตามปกติเลยค่ะ รอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะนำไข่ชะอมใส่ลงไปทอดเลยค่ะ เจ๊ปานจะไม่กลับด้านบ่อยนะคะ รอให้ไข่ชะอมด้านในสุกซะก่อน แล้วค่อยกลับด้านค่ะ ได้ไข่ชะอมที่เหลืองฟูน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ เพราะว่าเวลาใช้ไฟแรงเนี่ย ด้านในของไข่เนี่ยจะยังไม่สุก แล้วไข่จะไหม้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่ชะอมทอด ทำง่ายๆ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ จะได้ทานง่ายขึ้น ได้ไข่ชะอมที่ฟูนุ่มน่าทานมากๆเลยค่ะ ไข่ชะอมทอด นำมาหั่นแบบนี้ พร้อมเสิร์ฟกับน้ำพริกกะปิ หรือเอาไปใส่แกงส้ม น่าทานมากๆ สีสันสวยงามค่ะ ที่สำคัญนะคะ ทอดแบบนี้ ไข่ชะอมฟูมาก ไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ขั้นตอนง่ายๆ ใครที่เป็นแม่ค้านำไปทำขาย จะได้ไข่ชะอมอร่อยๆแบบนี้ค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานไข่ชะอมก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว ขอบคุณมากค่ะ